ขึ้นมา
ทำไมแม่เหยียบไม่ได้อะ
เปิดชุดว่ายน้ำ
เออ
น้อยแหละ
ดื้อมือฉัน
แม่เงินก็ไปมันหอมนะคะจะไม่ได้มานี่เลย พอดีเธอก็แบบ ก็จะไม่จ๋าเลย
นี่ไงอาไซนี่ไง
บิลบองลิเธอ
ได้ที่นี่บอกได้ประมาณ3-4
เออไม่ใช่ไม่ใช่
You know, I said this one to teacher Erica. She put right.
มีราคาครับพี่ ตามภาษาของเขานะครับปกติตอนเย็นนะ
ถ่ายวิดีโอ
สวยไหม อันนั้น ห้ามพูด
ไปหาเงิน
เดี๋ยวให้ลูกพร้อมเลย ให้ลูกพร้อมเหมือนหน่อยสักขวบหนึ่งเด้อ
คุณหาผัวให้ออกวะ
หาแฟนหาผัวหาพ่อ
เดี๋ยวพ่อไง
มันทำไมไม่มี ได้นะคะราคาไม่แพงค่ะทำได้เราได้นะคะ
กินน้ำไหม
แม่
เมียผมเห็นตลอดเอ้ยพี่แพรไลฟ์อีกแล้ว เขามีให้ดูก็ดู ไม่ได้เสียหายอะไรเลย เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะไม่ค่อยลงอะไรเลยนะเงียบหายไปหมดตอนเลย แอดมินมันตาย
หลายใจและสาว
งามเมิดหาเหตุนะ
ร้อนหนูไปเล่นมา พี่
ชิโต้โมคาถา ขาหักเลยนะ
ยังไงนี่กองไง มีกล้อง
สองคนอาจจะจบแล้ว
เท่าไหร่ตัวนี้
ครับ
เขาทำงาน
นี่3,000ครับ
เขาทำงานที่ผ้า ขาวสะอาด
อันนี้เป็นที่ห้อยครับพี่
อยากจะลาจะนอนรักเธอ อีกสักสองที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำมาตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มือสองข้าง ยังของเธอไป ทำเธอรู้เข้าใจ ฉันชอบเธอโอ้
ไปหาเจ้าแต่เวนแล้ว
โขอบคุณมากนะครับกับการที่
ใช่ไหมเยพรก็มา
ให้ วันนี้ก็มาร้องเพลงแบบมีความสุขนะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลง ใครที่หลายใจ เดี๋ยวมาฟังเพลงรักเดียวนะครับ แต่ใครร้องเพลงรักเดียวได้ครับยกมือขึ้นเดี๋ยวมีรางวัลให้ครับ ใครร้องเพลงรักเดียวได้ครับเพลงภาษาครับใครร้องได้มาร้องเลยนะครับเดี๋ยวมีรางวัลให้ครับ ให้หอมแก้มนักร้องทีนึงครับเอาไหมครับโอ้โห ชอบนะ
มันเลงใส่ใหญ่เลย
กำลังลินเลยครับ
กำลังลินเลยกำลัง ยาเวลา โตนะ